คุณผู้ชมฮะผู้ต้องหาคนสุดท้ายของคดีหลอกลวงสูญเงินพันล้านเนี่ยถูกจับแล้วนะฮะก่อนหน้านี้ที่มีนายประสิทธิ์ เจียวก๊กมามอบตัววันนี้กิตติศักดิ์ เย็นนานนท์รองประธานกรรมการของบริษัทในเครือ เอ็มกรุ๊ป ซึ่งถือเป็นผู้ต้องหารายสุดท้ายถูกจับแล้วภาพที่เห็นเนี่ยนายกิตติศักดิ์ถูกควบคุมตัวมาที่กองปราบนะครับจับกุมได้ที่บ้านพักย่านแจ้งวัฒนะครับแล้วก็คุมตัวมากองปราบพอมาถึงกองปราบเนี่ยนายกิตติศักดิ์สีหน้าเนี่ยเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็เข้าไปในอาคารทันทีไม่พูดคุยอะไรกับนักข่าวนะครับดังนั้นถ้าจะสรุปภาพรวมนะฮะนี่คือปฏิบัติการปิดเกมคนเหนือโลกคุณผู้ชมฮะ จับได้ครบหมดแล้ว นี่ก่อนหน้านี้4คนอยู่ฝั่งซ้ายถูกจับตั้งแต่เปิดปฏิบัติการนะครับแล้วต่อมาประสิทธิ์ เจียวก๊กซึ่งถูกระบุว่าเป็นหัวหน้าขบวนการนี้ก็มามอบตัวและคนสุดท้ายก็คือคนกลางกิตติศักดิ์ เย็นนานนท์ประธานบริษัทในเครือก็ถูกจับกุมเป็นที่เรียบร้อย ครบทั้งหมด6คน4คนก่อนหน้านี้ที่ถูกจับกุมตัวไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็ได้รับการประกันตัวนะครับและในส่วนของพันตรีแพทย์หญิงเนี่ยก็มีการตั้งกรรมการสอบทางวินัยด้วย ส่วนคุณประสิทธิ์ เจียวก๊กเนี่ยเมื่อวานนี้หลังจากที่มามอบตัวสุดท้ายแล้วเขาใช้ระบบ video conference ขออำนาจศาลฝากขังเป็นเวลา12วันคัดค้านการประกันตัว ที่สุดศาลพิจารณาไม่ให้ประกันนะฮะ มูลค่าความเสียหายเยอะแล้วกลัวว่าถ้าออกไปแล้วจะไปแก้ไขอะไรในเชิงคดี ที่สุดแล้วคุมตัวนายประสิทธิ์ไปฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพครับคุณผู้ชมฮะตัวของนายประสิทธิ์นะฮะ ส่วนนายกิตติศักดิ์ที่เพิ่งถูกจับเนี่ย พันตำรวจเอกทัศภูมิจารุปรัชซึ่งเป็นรองผู้บังคับการปอสบอกว่า ตัวนายกิตติศักดิ์เนี่ยเป็นกรรมการบริษัทเหนือโลกนี่อาจจะเป็นที่มาทำให้ชื่อปฏิบัติการนี้ปิดเกมคนเหนือโลกฮะเพราะว่านายกิตติศักดิ์คือประธานเหนือโลก
ค่ะ
หนึ่งในเครือของบริษัท M Group เปิดบัญชีรับโอนเงินการซื้อขายกระเป๋าแบรนด์เนมซึ่งเป็น1ใน5รูปแบบของการหลอกลวงที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้ นายกิตติศักดิ์เนี่ยเป็นผู้มีอำนาจลงนามในการเซ็นเอกสารโอนซื้อขายในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ หลังสอบสวนก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาและเดี๋ยวก็จะทำเรื่องฝากขังที่ศาลอาญารัชดาต่อไปนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่ สรุปครบแล้วทั้งหมดตอนนี้6คน ทีนี้ในคดีที่นายประสิทธิ์ เจียวก๊กถูกควบคุมตัวในครั้งนี้ อย่างที่เราบอกนะฮะคือในเครือทั้งหมด6คนเนี่ยจะมีรูปแบบของการหลอกลวงเนี่ยอยู่5รูปแบบด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือกระเป๋าแบรนด์เนม
ค่ะ
นายประสิทธิ์เนี่ยที่ถูกหลอกกระเป๋าแบรนด์เนมคดีของเขาหรือพฤติการเป็นอย่างนี้ เขาไปชักชวนคนมาลงทุนโดยอ้างว่ามาลงทุนในการซื้อขายกระเป๋าแบรนด์เนม
ค่ะ
จะได้เงินลงทุนเงินลงทุนใช้น้อยแต่ผลตอบแทนเนี่ยเยอะแล้วเดี๋ยวจะให้ทุกๆ30วัน
อืม
แล้วก็จะจ่ายค่าตอบแทนก็ไปชักชวนพอชักชวนเสร็จปุ๊บจริงๆในรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างละเอียดเลยนะฮะแต่ขออนุญาตเดี๋ยวจะกลายเป็นพฤติกรรมเลียนแบบเล่าให้ฟังเท่านี้ คือนายประสิทธิ์ไปเชิญชวนมาเลย19 คนและเข้าไปทางเว็บไซต์เลือกกระเป๋าแบรนด์เนมเสร็จชำระเงินพอชำระเงินเสร็จปุ๊บมันจะมีการดาวน์โหลดสัญญามาเซ็นกันด้วยแล้วจะทำการซื้อขายต่อไปแต่ปรากฏพอชำระเงินเซ็นสัญญาเรียบร้อย ไม่ได้เงินตอบแทนที่สัญญากันไว้ว่าทุก30 วันหรือทุกวันที่30จะโอนเงินค่าตอบแทนไม่มีฮะ ที่สุดแล้ว19 คนสูญเงินเนี่ย21 ล้าน นี่คือหลอกคดีกระเป๋าแบรนด์เนมแต่อย่างที่บอกมันยังมีอีก5ส่วนนะใน 5รูปแบบของการหลอกเนี่ยมีทั้งอสังหาริมทรัพย์ด้วยและคดีอื่นๆแต่ที่ถูกจับกุมและก็ไม่ได้รับการประกันตัวครั้งนี้ของประสิทธิ์เจียวก๊กจะเป็นคดีนี้นะฮะมูลค่าความเสียหายเนี่ย21
ค่ะ
ล้านบาทพอเขาไปตรวจสอบบริษัทที่ชักชวนกลุ่มคนมาลงทุนเนี่ยปรากฏไม่ได้ลงทะเบียนทางศุลกากรไว้แต่อย่างใด
ค่ะ
ไม่ได้มีเรื่องของกระเป๋าแบรนด์เนมอยู่เลย ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเข้าข่ายหลอกลวงทั้งนี้ทั้งนั้นนายประสิทธิ์เนี่ยปฏิเสธอยู่นะฮะ
ค่ะ
ขอให้การไปในชั้นศาล ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าทางคดีมูลค่าความเสียหายเป็นพันล้านนะครับ